สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสัดส่วนพื้นที่สัดส่วนความยาว กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตารางหน่วยนะหรือพูดง่ายๆก็ ตารางเซนติเมตรนะ ด้าน เอ ซี แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เอ เอช เอช ไอ ไอ เจ เจ ซี นะสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ด้านนี้ก็เหมือนกันนะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ลากเส้นนะ บี เอช บี ไอ บี เจ นะ เอ เค เอ แอล เอ เอ็ม นะ สี่เหลี่ยม ดี อี เอฟ นะพื้นที่สีเขียวตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ นะก็วิธีทำมีหลายวิธีนะการหาพื้นที่ก็ทำได้หลายแบบ การหาสัดส่วนความยาวก็ทำได้หลายแบบนะวิธีที่ดี คือวิธีที่นักเรียนทำได้ ตอนสอบ นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะเราก็เลือก A เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะเลือกสามเหลี่ยมมุมฉากจะได้คิดเลขได้ง่ายนะ B พิกัดสี่ศูนย์ C พิกัดศูนย์สี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะ ด้านนี้แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันก็นะ K เป็นหนึ่ง สาม สอง สอง แล้วก็สาม หนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราจะหาพิกัดจุด D E F G กัน เส้นตรง เอ แอล เนี่ย y เท่ากับ x เส้นตรง เอ เค y เท่ากับ x ส่วนสาม เส้นตรง บี เอช เนี่ยใช้สมการที่รู้ระยะตัดแกน x ส่วนสี่บวก y ส่วนหนึ่งเท่ากับหนึ่ง บี ไอ ก็เหมือนกันนะ x ส่วนสี่บวก y ส่วนสองเท่ากับหนึ่ง ก็แปลว่าเรารู้สมการเส้นตรงสี่เส้นละเนี่ย เอ เค นะตัดกับ บี ไอ ได้พิกัดจุด D แก้สมการก็สี่ส่วนเจ็ด สิบสองส่วนเจ็ด นะ พิกัดของจุด E แก้สมการนะพิกัดก็เป็นสี่ส่วนสิบสาม สิบสองส่วนสิบสาม พิกัดจุด F เนี่ยอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x การแก้สมการก็ง่ายขึ้นนะ ได้เป็นสี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า พิกัด G สี่ส่วนสาม สี่ส่วนสามนะได้พิกัดของจุดทั้งสี่ละ นะ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่รู้พิกัดของจุดยอด นะ มีหลายวิธีนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ นะ แนวคิดในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G นะเราก็ดูรูปใหญ่ก่อน A B D รูปใหญ่นี่นะ ตัดทิ้งออกด้วยนะสีฟ้าอันนี้ก็คือ A B G นะ ตัดด้วยสีเหลืองอีกนะ A B E นะแต่สังเกตนะจะเห็นว่าในส่วนของ A F B ถูกตัดไปสองทิ้งก็ต้องบวกเพิ่มด้วยเห็นไหม ก็แปลว่าจากรูปนี้ลบทิ้งสองครั้งแล้วบวกเพิ่มด้วย สีชมพูนะก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G พื้นที่สามเหลี่ยม A B C นะหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็สี่คูณสูงก็สี่นะ พื้นที่ออกมาเป็นแปดตารางเซนติเมตรก็แล้วกันนะเอาหน่วยเป็นเซนติเมตร นะสี่เหลี่ยม D E F G นะก็ A B D หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะ ฐานสี่เซนติเมตรสูงสิบสองส่วนเจ็ด นะ A B G นะ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานเดียวกันแต่สูงสี่ส่วนสาม A B E นะ สูงสิบสองส่วนสิบสาม นะแล้วก็บวกเพิ่มด้วย A B F ความสูงก็สี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมสีเขียวตัวนี้นะ D E F G เจ็ดร้อยสี่ หารด้วย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ต่อไปใช้หลักการเทียบบัญญัติยางนะ ถ้าสามเหลี่ยม A B C แปด ตารางเซนติเมตร นะ D E F ได้เท่านี้นะถ้า A B C หนึ่ง ตารางเซนติเมตร นะ D E F G ได้เท่านี้ นะโจทย์กำหนดให้นะ พื้นที่ A B C เป็น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะพื้นที่ สี่เหลี่ยม D E F G ก็ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเซนติเมตร มันคำว่าโจทย์และตัวเลขเป็นสูตรนะจะใช้สามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะสามเหลี่ยมใดๆคำตอบต้องเท่ากัน เราจึงเลือกสามเหลี่ยมมุมฉากตัวเลขจะได้คิดได้ง่าย นะ ต่อไปนะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ นะ ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมในการหาพื้นที่ตัวนี้นะ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G ทำได้ อีกสามวิธีนะ การหาพื้นที่โดยใช้ cross product นะอันนี้สำหรับนักเรียนม.ปลาย นะ พื้นที่สีเหลืองนะเวกเตอร์ประกอบมุมนี้ก็ อี ดี อี จี พื้นที่สีชมพูนะเวกเตอร์ อี เอฟ กับ อี จี นะอันนี้ก็มองเป็นจุดในสามมิติหรือเวกเตอร์ในสามมิติ อี ดี จุดปลายลบจุดเริ่มต้น อี จี จุดปลายลบจุดเริ่มต้น อี เอฟ จุดปลายลบจุดเริ่มต้นนะ พื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลือง ดี อี จี หนึ่งส่วนสองนะขนาดของเวกเตอร์ อี ดี cross product กับ อี จี มี absolute คลุมไว้นะกรณีข้างในติดลบ พื้นที่สีชมพูนะหนึ่งส่วนสอง cross product ของ อี จี กับ อี เอฟ นะสีเหลืองสีชมพูรวมกันนะ แล้วก็ใช้หลักการ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะ ในที่นี้ก็แนะนำนะนำ cross product มาช่วยในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลืองกับสีชมพู นะไปดูเนื้อหาโดยละเอียดได้ในคลิปหมายเลขสามร้อยหนึ่งนะ ประโยชน์ของ cross product ในการหาพื้นที่หาปริมาตร การหาพื้นที่โดยใช้สูตรเลียนแบบสูตร determinant นะพื้นที่สีเหลือง ดี อี จี นะคอลัมน์ที่หนึ่ง พิกัด D พิกัดจุด E นะ พิกัดจุด G ปิดท้ายด้วยพิกัดจุด D นะแล้วก็คูณทะแยงนะ สี่ส่วนสิบสามคูณกับสิบสองส่วนเจ็ด สี่ส่วนสามคูณกับสิบสองส่วนสิบสามบวกกับสี่ส่วนเจ็ดคูณสี่ส่วนสามคูณทะแยงขึ้นไปผลบวกผลบวกด้านบนนะ ผลบวกด้านบน หกร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามนะ U ก็คือผลบวกด้านบนตัวนี้ ด้านล่างสี่ส่วนเจ็ดคูณสิบสองส่วนสิบสามบวกสี่ส่วนสิบสามคูณสี่ส่วนสามบวกด้วยสี่ส่วนสามคูณสิบสองส่วนเจ็ดเรียกว่าผลบวกล่าง นะนึกถึงคำว่าล่างลบบนเครื่องหมายลบเลยแหละนะ แล้วก็หารด้วยสองนะบางครั้งอาจจะติดลบก็ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ นี่คือพื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลือง นะการใช้นะสูตรนี้ไปดูนะ คลิปหมายเลขแปดร้อยหกสิบหกนะอธิบายไว้นะที่มาของสูตรในคลิปนี้เอาผลมาใช้เลย การหาพื้นที่สามเหลี่ยมสีชมพู นะเราก็เอา พิกัดของจุด มาจากจุด E นะสี่ส่วนสิบสาม สิบสองส่วนสิบสาม พิกัดจุด F พิกัดจุด G ปิดท้ายด้วยพิกัดจุด E คูณทะแยงด้านนี้สี่ส่วนห้าคูณสิบสองส่วนสิบสาม สี่ส่วนสามคูณสี่ส่วนห้า สี่ส่วนสิบสามคูณสี่ส่วนสาม ผลบวกด้านบน นะด้านล่างก็คูณทะแยงลงมาสี่ส่วนสิบสามคูณสี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้าคูณสี่ส่วนสามนะสี่ส่วนสามคูณสิบสองส่วนสิบสามผลบวกด้านล่าง ลบนะล่างลบบนหารด้วยสองแล้วก็เผื่อติดลบก็เอา absolute คลุมไว้ อันนี้คือพื้นที่สามเหลี่ยมสีชมพูนะ สีเหลืองสีชมพูบวกกันนะเจ็ดร้อยสี่ส่วน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้านะก็ใช้หลักการ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ดี อี เอฟ จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน สูตรเลียนแบบ determinant ก็ไปดูคลิปหมายเลขสามร้อย มองเป็นเวกเตอร์ในสองมิติก็ได้นะ บนระนาบนะจุด D จุด E จุด F จุด G นะ อี ดี จุดปลายลบจุดเริ่มต้น นะ สีเหลืองตัวนี้นะ อี จี ก็จุดปลายลบจุดเริ่มต้น นะ สำหรับนะ มองเป็นสองมิติเราก็มองเป็น determinant สอง by สองนะตัวนี้มาจากพิกัดของเวกเตอร์ อี ดี ตัวนี้มาจากพิกัดของเวกเตอร์ อี จี นะหา determinant เสร็จแล้วหารด้วยสองถ้าติดลบก็คิดเป็นค่าสมบูรณ์ นี่คือพื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลืองนะใช้เวกเตอร์สองมิติแล้วก็ determinant สอง by สอง นะไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมในคลิปหมายเลขสามร้อยหนึ่ง ทำนองเดียวกันนะสามเหลี่ยมสีชมพูเราก็หาเวกเตอร์ อี จี หาเวกเตอร์ อี เอฟ นะ คอลัมน์ที่หนึ่งเวกเตอร์ อี จี คอลัมน์ที่สองมาจากเวกเตอร์ อี เอฟ determinant สอง by สองนะ เสร็จแล้วก็หารด้วยสองนะมีเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เผื่อไว้นะ พื้นที่สามเหลี่ยมคิดเป็นเลขบวก รวมกันแล้วก็ได้เท่ากันแหละนะสี่ร้อยเจ็ดหารด้วย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ต่อไปก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้คำตอบเท่ากันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ต่อไปเราจะหาพื้นที่สีเขียวโดยใช้ Mass Point Geometry นะ สัดส่วนด้านนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งด้านนี้ก็หนึ่ง หนึ่ง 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 นะ ถ้าเราต้องการหาสัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี บี ตัวนี้นะ เราก็มองโครงสร้างเป็น I เป็นจุดกึ่งกลางสัดส่วนด้านนี้หนึ่งด้านนี้หนึ่ง ด้านนี้หนึ่งต่อสาม คำว่า mass point geometry นะเราก็เริ่มให้มวลที่จุด B เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสามด้านนี้ก็ต้องสามคูณหนึ่ง มวลรวมเป็นสี่ มองด้านนี้บ้างนะสามคูณหนึ่งอันนี้ก็ต้องหนึ่งคูณสาม มวลรวมตรงนี้เป็นหก นะได้มวลที่จุด I จุด B รู้สัดส่วน ไอ ดี กับ ดี บี ละ มวลที่จุด A สาม มวลที่จุด K เป็นสี่รู้สัดส่วน เอ ดี กับ ดี เค เลยนะ โดยการไขว้ตัวเลขแค่นั้นเองนะ ที่ K สี่ไขว้มาที่นี่ ที่ A เลขสามไขว้มาที่นี่สัดส่วนก็เป็นสี่ต่อสาม เลขหกมาที่นี่เลขหนึ่งมาที่นี่สัดส่วน ไอ ดี กับ ดี บี ก็หนึ่งต่อหก เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมนะ เอ บี ดี ก็ สี่ หารด้วยสี่บวกสาม พื้นที่ เอ บี เค แต่พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี เค นั้น นะมันเป็นสามในสี่ของพื้นที่รูปใหญ่ นะพื้นที่รูปใหญ่นะเราคิดสัดส่วนเป็นเลขหนึ่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเทียบเป็น พื้นที่แท้จริงของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ทีหลังตอนนี้ดูค่าสัดส่วนกันนะ ต้องใช้คำว่าโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีค่าเป็นหนึ่ง นะก็เน้นอีกทีนะ เอ บี ดี ขั้นแรกก็ สี่ส่วนเจ็ดของสามเหลี่ยม เอ บี เค นะแต่ เอ บี เค มันคือสามในสี่ของพื้นที่รูปใหญ่ เพราะฉะนั้นสัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ดี ก็คือสามในเจ็ด ถัดไปนะจะใช้สูตรสำเร็จรูปตัวนี้ก็ได้นะถ้าไม่ใช้ Mass Point Geometry นะแต่ถ้ามีการทำงานทั้งสี่ครั้งก็นะ ลากเส้นขนานเพิ่มเติมนะถ้าทำได้ขยันมีเวลาก็ใช้หลักลากเส้นขนานเพิ่มเติม แนวคิดในการหาสัดส่วนแบบนี้เนี่ยนะไปดูในคลิปหมายเลข เก้าร้อยห้า นะจะใช้ Mass Point Geometry จะใช้สูตรสำเร็จรูปที่พิสูจน์ไว้แล้วหรือจะลากเส้นขนานเพิ่มเติมก็ตัดสินใจกันได้นะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะตัดสินใจกันได้อยู่แล้ว อันนี้มาจากนะ จะใช้สูตรสำเร็จรูปใช้ Mass Point Geometry นะ หรือจะลากเส้นขนานเพิ่มเติมก็ได้นะแต่ถ้าเป็นจุดตัดของเส้นทแยงมุม นะถ้าจำได้ก็สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะไม่ต้องใช้สูตรละ เอ บี จี นะสองส่วนสามของ เอ บี แอล เอ บี แอล มันคือครึ่งหนึ่งของรูปใหญ่เพราะฉะนั้น เอ บี จี ก็หนึ่งในสาม นะตัวเลขนี้นะดูคร่าวๆนะ Mass Point Geometry แล้วก็บอกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งมวลรวมเป็นสอง หนึ่งคูณสามอันนี้ก็ต้อง หนึ่งคูณสามมวลรวมเป็นสี่ ตัวนี้สี่มาที่นี่หนึ่งมาที่นี่ก็หนึ่งต่อสี่ สองมาตรงนี้ เลขสามมาที่นี่ได้สัดส่วนละ พันพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี เอฟ สองในห้าของ เอ บี แอล นะแต่สามเหลี่ยม เอ บี แอล มันคือครึ่งหนึ่งของรูปใหญ่ สามเหลี่ยม เอ บี เอฟ สัดส่วนก็เป็นหนึ่งในห้า อ่ะมาคิดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะ มวลที่ B เป็นหนึ่งอันนี้ก็สาม หนึ่งคูณสามสมดุลและตัวนี้ได้สี่มวลรวมเป็นสี่ สามคูณสามเป็นเก้าระยะเป็นหนึ่งอันนี้ก็ต้องเก้ามวลรวมก็สิบสองนั้นสัดส่วนตัวนี้ก็หนึ่งต่อสิบสอง สัดส่วนตัวนี้ก็สี่ต่อเก้า พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี อี สี่ส่วนสิบสามของสามเหลี่ยม เอ บี เค แต่สามเหลี่ยม เอ บี เค มันคือสามในสี่ของพื้นที่รูปใหญ่ ก็ได้สัดส่วนพื้นที่ครบหมดแล้วนะ หลักคิดยังเหมือนเดิมนะถ้าอยากได้พื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G แล้วก็ A B D นะ ลบทิ้งด้วยสีชมพูครั้งหนึ่ง A B G ลบทิ้งด้วย A B A B E อีกครั้งหนึ่งนะแต่ส่วนของ A B F มันถูกลบทิ้งไปสองที นะก็ต้องบวกเพิ่มเข้ามานะ การคำนวณแบบนี้ก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G สามเหลี่ยม A B C ให้เป็นหนึ่งนะพื้นที่เป็นหนึ่ง นะ A B D A B G A B E A B F หาไปแล้วนะ พื้นที่สี่เหลี่ยม D E F G ก็ A B D ลบทิ้งด้วยนะ A B G ลบทิ้งด้วย A B E ส่วนสีม่วงนี่ถูกลบไปสองทีก็ต้องบวกทบเข้ามานะ คำนวณแล้วนะก็ได้เป็น แปดสิบแปดส่วน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะ ถ้า A B C พื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตร สี่เหลี่ยม D E F G พื้นที่เท่านี้ แต่โจทย์กำหนดให้พื้นที่ A B C เป็น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ตัวนี้มาคูณได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเซนติเมตรเหมือนกัน นะงั้นโจทย์ปัญหาเนี่ยนะเลือกใช้นะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรก็ได้นะ คิดค่าสัดส่วนการหาพื้นที่ก็ทำได้หลายวิธี นะจะใช้ Mass Point Geometry หาสัดส่วนนะ ใช้สูตรสำเร็จรูปหรือลากเส้นขนานเพิ่มเติมก็เลือกใช้กันตามความเหมาะสม วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ สวัสดีครับ